มาเที่ยว ที่อุทยาน แห่งชาติต้นไม้กลายเป็นหิน
เนี่ยยาวที่สุดในโลกอ่ะ เห็นไหมว่า เขาเขียนว่ายาวที่สุดในโลก
ไปพลอยแพ้ไป อือ
เตรียมตัวมา
โอ้โห
อุ๊ด เริ่มย่อยสลายหมดแล้วว่ะแต่ก่อนตรงนี้ขอนยังใหญ่เลย เป็นหินหมดแล้วนะเนี่ย เหมือนฝนตกแล้วแบบน้ำไหลเซาะมาอย่างนี้ไง หมดไปเป็นกี่ล้านแล้วเนี่ยที่ทำตรงนี้ขึ้นมา